เป็นได้ไหมไซ
โอ้ยดีใจสิได้กินอาหารแซ่บ
สมอยู่ว่าเผาเบิดมือนะ
บ่ได้แนมไปทางใดพี่น้อง ตั้งแต่หนึ่งโมงจนสามโมงสี่โมงประเดี๋ยวนี้ไปได้เบิ่งแต่ก้นงัวพี่น้อง
สบายดี FC น้องตู่พอวงเบิร์ดทุกคนเด้อมื้อนี้น้องตู่พอวงแม่ไซเพิ่นออกมาหน้างัวเพิ่นออกลูกอยู่หน้าเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดกินอยู่หน้าเลยเพิ่นเอาบรรยากาศอยู่ไห้อยู่หน้าเดือนก็แจ้งคักอันนี้พี่น้องเลย
หม้อก็กำลังผด ในหม้อนี่ก็มีหัวจิไข่ไปส้มละโมงพี่น้องใส่เรียบร้อยแล้ว เกลือเป็นนัวเป็นนัวใส่พอหลายเพราะมันนัวอยู่แล้วใส่เกลือพี่น้องอ่าใส่ลงไปหึมโอ้ยคัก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 เด้พี่น้องเกือบเต็มซามนี่พี่น้องอืมแล้วก็เกือบจากเต็มหม้ออีกป้าโธ่
พอวงเพิ่นก็กำลังดังไฟต้มน่องงัวอยู่เด้แม่ไซเพิ่นก็มาแล้ว
สวัสดีกำลังเป่าหม้อต้มน่องงัวอยู่พี่น้อง
นี่มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ให้มันสุกคักๆก่อนพี่น้อง
กำลังเล่งกำลังสุมใจฮ้อนแล้วนี่พี่น้องนี่
อยากเข้าแล้วพี่น้องเด้กำลังกำลังกำลังใกล้แล้ว
เข้าเลย
ยังปดพวงพวง
เบิ่งเบิ่งสัม
อีกประมาณ
สิบนาที
สัมภาษณ์แม่ไซดูเป็นได้แม่ไซเผาเบิดมือเบิดเวน
โอ้ยเข้าตั้งแต่หนึ่งโมง
ปลาเบิ่ง
จนสี่โมงพี่น้อง
เบิ่งดูเบิ่งดูปลาโต
นี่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 ใกล้แล้วอันนี้อาหารแซ่บไม่ใช่หมักที่สุดเลยพี่น้อง
คักเลยพี่น้อง เดือนละทีปีละครั้งพี่น้องเอ้ยจังได้กิน
มาเดิมมาเดิม เด้ใกล้ละใกล้ละจะหน่อยจะเปื่อยหน่อยหนึ่งก่อน
ยังโย
อ่าเป็นได้น้องตู่
โทรหาแม่แต่
มานั่งท่า
มานั่งถ่ายกินน้องงัวอยู่สวนอยู่ไห้อยู่หน้าบ่ต้อมพี่แหล้วพี่น้องเด้กับหลานกับพะวงกับแม่ไซนี่อยู่แบบธรรมชาตินี่
ลมพัดวูดวูดอยู่ได้สีเย็นๆเลย
ดังไฟ มาเด้อมากินนำกันพี่น้อง
ลมนี่
เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ
เริ่มเย็นๆแล้วอากาศบ้านเฮากันเลยนะลม
ได้ ได้โตผู้หรือโตแม่ไม่ใช่
ตัวแม่ตัวแม่พี่น้อง
เออ
โอ้ยตัวแม่แล้วมันแผลมันเพิ่นนะ
ปีนี้ได้สองแล้วเนาะ
ไปสองแล้วยังอีก
สองผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ยังอีกสามแม่พี่น้อง ยังอีกสาม
อีกสาม
ไอ้มอมอนี่บอกเกินสองสามวันนี่จะได้อีกแม่หนึ่งเพราะว่า
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
แม่ใหญ่ฮะเพราะว่าหางมันเห็ดของนุ่งเลยนี่
เออ
ประมาณประมาณสามวันหรือว่า
อย่าเข้าปล่อยไปไกลนะ
บอให้ปล่อยและคันซ่าชุดแม่นทิศหนึ่งคันไว้ชุดละสามมือ
อืมเลย
อ่าชุกเลยได้พี่น้องเอ้ยไปนี่
เบิ่งเบิ่งคู่มึงดู มันซ้ำได้แล้ว
คู่สังเกตเลยเด็ขาดเลยนี่
บ้าบ้าบ้ามันก็
นี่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 เห็นเลยนี่ถือว่าได้
ขาดบ่ได้แท้ๆมันพักแพ้วเด้อพี่น้องเด้อกินกับ อันสั่วน้องงัวนี่ถือกันแท้ๆได้พี่น้อง
ใส่ส่วนของงัว
อื้อ ใส่สั่วน้องงัวนี่หอมๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อแม่ไซเพิ่นก็กำลังเข้มขุ่นอยู่เด้กำลังสิตักออกมา
ตักออกนะ
อ่าโตะเต็มหม้อเลยชึบว้า มาเด้อพี่น้อง
จมให้โดนได้มันจะนั่นแค่ตอนนี้บ่แค่ตอน
บางซอยพี่น้อง
อืม
แต่มีสิ่ง
พอดีคำพอดีคำ
อืม อืม
ว้าเป็นแต่แสบเลย เบิ่งเบิ่งชิมมึงก่อน
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนก็ชิมเบิ่ง
พี่น้อง อ่าต่อ
อื ม ครับครับ
แสบบ่ไม่ใช่
เอ้า
อืมดิมไปเปื่อยไม่ใช่
เป็นอย่าง เป็นอย่างเป็นอย่าง
อืมแซ่บเลยนัวเนาะ
นัวแล้ว
เป็นตอนเป็นตอนไว้อยู่พี่น้องพอดีคำ
เอ่
ว้าเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องฮ้อนๆ
อมื้อนี้บ่นะ มื้อนี้ปะ
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเด้ออดบ่ได้พี่น้องบายคำที่สอง <laughs> กินตอนนี้แล้วถึงแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่
กินความร้อนจ้ะ
อืมโอ้อืม
โอ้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 
นี่เครื่องไม่ใส่เพิ่นก็เกียมไว้แล้ว พี่น้องมีหมักเพชรข้าวคั่วเพิ่นใส่เป็นกระปุกไว้ได้พี่น้องแป้งนัวแล้วก็เกลือพี่น้องเด้อาไม่ใส่มาปรุงให้
อ่ะเอาพี่น้อง
พี่น้องเบิ่นหนึ่งแน่ว่าซั่วน้องงัวเฮ็ดแนวใด
อ่ะเอามาเพชรใส่เด้อพี่น้องมาเพชรป่น
หมักเพชรพี่น้องนี่อ่า
แม่นแม่นแม่นต้องเข้าใจบนหัน
แล้วก็ข้าว
ข้าวคั่ว
จะอยู่กับห้องหมอ
คั่ว พี่น้องปลาใส่หลายๆหอมๆพี่น้อง
พบคู่มือ
แป้งนัวบาทนี่นะนึงนี่ใส่สำนันไม่ใส่
กัน
พอทำนี่แหละ
เออสำนันอ่า
บัดบัดทำเรื่องเนี่ยกับ
แล้วก็
ธรรมดาได้
ไม่ใส่เกลือใส่เกลือนิดนึงบ่ไม่ใส่
เป็นเรื่องธรรมดา
เอาใส่เกลือนิดนึงพี่น้อง
บ่เคยเห็นกับยาน
ก็นิดนึงเนาะ เออพอดีใช่ไหมก็เอาผักลงเลยไม่ใส่บาทนี่อ่าต่อ
อืม
ผักก็มีผักแพรวผักครบหมดเลยพี่น้อง
นี่
เคยเห็นตาย
อ่าเอาตัวเลยพี่น้อง
กันวัฏจักร
อยากจ้างนิดหนึ่งไม่ใส่ก็เลยเอาน้ำปลาใส่พี่น้อง
อืมชิมเบิ่งบัดนี้
แม่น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 ื
อ ม
แม่น
นี่พี่น้อง
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
อืมคนเฮากะเดือแต่ความดีหั่นนะบาดไปกันเลย
อ่าต่อ
เด้
เขายังไปบ่ได้ดอก
เด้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 เอาจากตอนก่อนพี่น้อง
เป็นประเทศอินเดียแห้งไกลแล้วไกลแล้วกำลัง
อืม
กำลังปรุง
สุดยอดป่ะไม่ใช่ นี่
มื้อนี้บ่ได้เครื่องขายบ่
อืมได้เรื่องได้เรื่องพอขึ้น
ไปเด้อไปกินน้ำกันพี่น้องบ้านนี้
ไปดี
อ่าสบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
นี่พี่น้อง
มาเด้อมากินข้าวร่วมกับพวงไม่ใส่นางตู่เด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อแล้วเลยเด้อ กินน้องหัวน้องหัว
เอ้มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเบิ้งบ่ต้องเฮ็ดคำแรกแหกหมานพี่น้อง
อ่ะนางตู่กะ
คำแรกแหกหมานพี่น้อง
อืม
นี่ป้าเถอะ
เลือกแล้วเลย
เปิดกระคักก่อน
บ่แซ่บบ่
อ่าพี่เล็กพี่เล็ก
บ่แล้วกับบัวาดอกสิกินคำเดียวเลยนะพี่น้อง
อืมบ่
เป็นไงโต
มันไม่ใช่กระเทียมก่อนอืม
บอ อืม
อืมส่งไหวมั้ย
ยังไงอยู่
อิ่มกินอิ่มแล้วบ่ลูก
นี่ไหม
อืมพี่น้อง
ไม่มาคุยไหม
อืม
ไม่มากระชา
อืม
นี่มากระชานี่เป็นนักมากระชาเอาเอามาทางนี้มาทางนี้อืม
ไม่ใช่บ่ถึงเริ่มไม่ใช่เด้อตังนะฮะก่อนเด้อแต่เก่ายังจ่อยกัน
ได้อยู่พอป้อนกันละ
โอ้จุดแจ๊คักเลย
เออสุดยอดเลย
เอ้ยเนี่ยน้ำแม่กินนะโอ้คำใหญ่หลายพี่น้องโอ้ค่ะพี่น้องเบิ่งสดก่อน
อืมอืมอืม
อาหารดีปีละครั้ง
เอาน้ำมันอยากกินอะไรก็
ปีนี้ถือว่าสองสองสองครั้งอะได้ปีนี้นะ
มาเด้อพี่น้องพี่น้อง
สองเทื่อละ ยังอีกสามพี่น้องจ้องมือได้ละที่หน้าที่เนินนี่กันจะเห็นอีกอ่ะ
เออคันใส่กลางคืนเนี่ยก็ย่าน
อืมเบิ่งเอา
ก็ย่าน
บ่สังเกตตอนแรงต้องได้เบิ่งคักๆ
บ่ได้ เบิ่งก้นมัน
มันจะเป็นแบบที่ตัวที่มันที่ออกอะ
อืมเอาว่า
มันบ่อย่างย่าง
อืม
ในสังเกตเบิ่งแล้วก็หางกงๆก้นท้องก็สิลั่นลง
อืม
ต้องสังเกตแบบนั้น
หักมิลั่นนะได้เนาะแม่แม่
ท้องมันวูบเข้าไปแล้วก็
อื้อ
กกห่างมันโกนเข้าไปนะแล้วก็บ่อย่างย่างมื้อนั้นแหละมันได้แหละมื้อนั้น
พอเบิ่งฮะอย่างปกติ
อืมปกติเห็นยัง
ต่างแต่ว่าหางคนเห็ดคงลงอะไรอย่างเงี้ยวะสองเทื่อละติดตาม
หญ้าก็บ่อยากกินหรอกเพิ่นบ่กินฮอดหญ้าเพิ่นแล้วเพิ่นเจ็บท้องนี่
มันมาติดว่ามาตึงๆนี้
ครับ
สบายดี
อืมมาเจมา
มันว่าสิบสองคำครับว่านี่บ่
อย่ากลัวนี่อยุสิบสองคำนะคำละชำนี่เนาะ
นางแพรวยังว่าว่าคอยกินสามมื้อก็บ่หมดคำหนึ่งเจ้านะ
คำหนึ่งชำนี่เนาะพี่น้องหน่อยสิบสองคำกับเบิ่งเอาเลยเนาะเบิ่งคำสุดท้ายพี่น้องอันว่าแล้วก็
เป็นไงตัวอิ่มแล้วปะ
อืมอืม
อืมมาใช้เผาตั้งแต่หนึ่งโมงจนห้าโมง
นั่นน่ะ
อ่าแซ่บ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 ฮะ
อืม เป็นอะไรคือบ่ปากบ่เว้า หิวข้าวหิวข้าว ทหารหิวข้าวเป็นเอาไว้
คลิปนี้เนาะครอบครัวสาวตู่ขอวงขอลาไปก่อนเด้อพบกันในคลิปต่อไปพี่เนาะขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ไปเนาะ